มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจัดพิธีจุดเทียนเปิดงานเทศกาลง่วนเซียวประจำปี 2565 ณ ศาลเจ้าไต้ฮงกง พลับพลาไชยกรุงเทพมหานคร มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการ พร้อมด้วยคณะกรรมการ ผู้ช่วยกรรมการ ร่วมในพิธีจุดเทียนเปิดงานเทศกาลง่วนเซียว และประกอบพิธีสงฆ์สวดชัยมงคลคาถา ณ ศาลเจ้าไต้ฮงกง มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา สำหรับเทศกาลง่วนเซียวเป็นเทศกาลแรกของปี ตามปฏิทินจันทรคติของจีน โดยในปีนี้ตรงกับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ศาลเจ้าไต้ฮงกง มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย จัดให้มีพิธีสวดชัยมงคลคาถา มีพิธีบูชาเทพเจ้าด้วยขนมหวาน และขนมที่ทำด้วยน้ำตาลทราย หรือน้ำตาลผสมถั่วลิสง ขึ้นเป็นรูปสิงโตขนาดต่างๆ บ้างก็เป็นรูปเจดีย์ ให้ผู้มีจิตศรัทธานำกลับไปบูชา ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนนับถือ มีการแลกเปลี่ยน โดยมารับขนมสิงโตจากมูลนิธิ พร้อมทั้งจัดให้มีการยืมเงินขวัญถุง แก่ผู้ที่ทำมาค้าขาย และผู้มีจิตศรัทธาให้ร่ำรวยเฮงๆ ตลอดปี มีเงินมีทองพอกินพอใช้ไม่ขาดมือ นอกจากนี้ยังจัดให้มีสาคูสิริมงคลบริการศิษยานุศิษย์และสาธุชน ได้รับประทานเพื่อเป็นสิริมงคลตลอดปี ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชีย รายงาน